ต้องมีคำว่าลุงแน่นอน
พลังประชารัฐนะครับที่มีแฮชแท็กพูดถึงและน่าสนใจคือ โอ้โห แฮชแท็กที่พูดถึงมากที่สุดคือไปต่อหรือพอก่อนไม่มีใครพูดถึงนโยบายเลยพร้อมนะฮะ พอพอพร้อมนะโอเคโอเคโอเคพร้อมมาต้องสองคนพร้อมนะครับ
พร้อมครับ พร้อมครับ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
อ่ะจากแฮชแท็กเลยครับคุณชัยวุฒิไปต่อหรือพอก่อนเพราะบางคนบอกว่าพลเอกประวิตรอยู่มาเนี่ยคงจะไม่ไหวแล้วหรือเปล่าแปดปี เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมารวมไปถึงผลโพลไม่ขึ้นเลยนะฮะชื่อของพลเอกประวิตรฮะ
ที่ผ่านมาแปดปีนี่นายกชื่อลุงตู่นะ
เอ
อื
ไม่ใช่ชื่อ
อ
ม
ลุงป้อมนะนี่ก่อน
อ่า
เออ
และลุงตู่ไม่ได้อยู่พลังประชารัฐแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ลุงตู่อยู่ไหนลุงตู่อยู่ไหนมีเพลงอะ
เออ
อันนี้จะร้องเพลงหรือเปล่า
ผมฟัง
เอาเป็นว่าไม่ได้อยู่นี่แล้ว
เออขำๆ
ไม่ได้อยู่นี่
อ่า
ไม่อยู่นี่
แล้วไม่อยู่
เออ
แล้วนะ
นี่แล้ว
ไม่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลมาสี่ปีอยากให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลด้วยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็ มีผลงานดีๆเยอะนะครับในการช่วย ทำให้เศรษฐกิจเดินหน้ามาได้นะบ้านเมืองมีเสถียรภาพนะ
ค่ะ
ตัวเลข จี ดี พี ต่างๆเนี่ยมันก็โตขึ้นนะครับ ยอดขายบ้าน
อืม
อสังหาริมทรัพย์ก็เติบโตซึ่งเป็นตัวชี้วัดเศรษฐกิจอยู่แล้วอุตสาหกรรมรถยนต์ก็มีการเติบโตตัวเลขดีจ่ายโบนัสกันแปดเดือนเก้าเดือนครับคนที่อยู่ในวงการนี้เขาก็รู้ดี
ลุงป้อมเนี่ยเราชูเรื่องของการก้าวข้ามความขัดแย้งอ่ะใช่
อืม
ครับ
ไหมคะแต่มันมีคนบางกลุ่มเนาะที่เขามองว่าก็จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากทหารที่ทำให้เกิดความขัดแย้งอยากชี้แจงยังไงไหมคะ
เออเอาเอาก้าวข้ามความขัดแย้งก่อนนะคือ
อ่า
อืม
พลเอกประวิตรเนี่ยท่านก็มีความความหนักแน่นในในตัวท่านเองว่าท่านเป็นทหาร
ค่ะ ค่ะ
อดีตทหารนะแล้วก็รักชาติรักแผ่นดินอยากให้บ้านเมืองสงบสุข
ครับ
ค่ะ
อยากให้คนไทยรักกันสามัคคีกันแล้วก็ทำให้บ้านเมืองเดินหน้านี่คือนี่คือความคิดท่านจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ครับ
ถึงต้องถึงต้องมาวันนี้อาสาเป็นนายกนะครับไม่
อืม
อืม
อยากทะเลาะกับใครไม่อยากขัดแย้งกับใครนะ
ครับ
มองยังไงที่อ่ะอย่างก้าวไกลเนี่ยเขาบอกเลยเขาจะรีดไขมันทหารในส่วนที่ไม่จำเป็นของกองทัพเนี่ยพลังประชารัฐถึงมีแกนนำเป็นทหารเนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงคะ
อืม
ที่ผ่านมาเรามีระบบงบประมาณที่ผ่านกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็มีการพิจารณางบประมาณมีการตัดลดงบประมาณมีการตรวจสอบอยู่แล้วนะฮะไอ้ห้าหมื่นบาทไอ้ห้าอันนั้นห้าหมื่นล้านน่ะ
ครับ
ห้าหมื่นล้าน
เป็นไปไม่ได้หรอกครับเขามีงบอยู่สองแสนคุณไปตัดห้าหมื่น
อ่า
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันมันเยอะไป
มันเยอะไป อ่
ครับ
ไม่เห็นด้วย
า
พวกเราตรวจสอบอยู่มันก็ปรับลดอยู่แล้วมันลดไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
ก็ถ้าเกิดว่าเราต้องไปลดทหารเกณฑ์ไงไม่ต้องไปจ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็น
และนี่กำลังพูดและและขณะที่เราพูดกันถึงว่าเราต้องปฏิรูปกองทัพ
อืม
ให้มีประสิทธิภาพก็คือหมายถึงว่าต้องมีเทคโนโลยีสมัยใหม่มากขึ้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อืม
ทันสมัย ลดคนไงจะได้ลดคน
อ่า
สองเราพูดถึงเรื่องการเพิ่มเงินเดือนสวัสดิการ
ครับ
ซึ่งมันใช้เงินทางนั้นนะฮะ
อืม
แต่อีกฝั่งนึงบอกจะ ตัดงบประมาณคือพูดมันก็ขัดกันแล้วอ่ะมันทำไม่ได้หรอก
ครับ
อืม
ตัดไปใช้ในส่วนที่จำเป็นไง
อ้าวหมดเวลาซะงั้น
เออเอาถามไม่ทัน
อุ้ยกำลังจะ
ฮะ
ไอ้
ถามเรื่อง
กองทัพก็จำเป็นนะไม่ใช่ไม่จำเป็นอย่าไปพูดว่ากองทัพไม่
ก็เลย อ่าอ่าอ่า ค่ะ
อ่าอ่า
จำเป็นนะผมเรียนนะวันนี้ปัญหาความมั่นคง เป็นเรื่องสำคัญนะมันมีฮอตสปอตใน
ค่ะ
อ่าอ่า
ภูมิภาคหลายที่นะฮะ
อืม
ครับ
นี่เรือน้ำจากอเมริกามันจะมาอยู่เกาหลีใต้แล้วนะ
ค่ะ
อ่านข่าวว่า
อืม
อันนี้ถามความรู้สึก
มันไม่เยอะขนาดห้าหมื่นล้านหรอกที่พูด
เอ่อถามความรู้สึกส่วนตัว
อืม
ลุงป้อมถูกด่าเยอะมากนะ
อืม
ในในแฮชแท็กอะ ไม่เอาไม่เอาลุงตู่ไม่เอาลุงป้อมไม่เอาลุงตู่ไม่เอาลุงป้อม
จริงๆป้อม
พอได้แล้วพอได้แล้วไม่เอาลุงตู่ในในในส่วนตัวของพลังประชารัฐมองตรงนี้ยังไงฮะ
ก็คน
ในโซเชียลพูดเยอะมากเลย
ก็คนที่เป็นรัฐอะไรคนที่เป็นฝ่ายค้านอยากเป็นรัฐบาลก็ต้องด่าลุงอะใช่ไหม
อ่า
อ่าคนที่รักลุงก็เยอะผมไปลงพื้นที่กับลุงป้อมเนี่ยโอ้มีคนมากอดมา
เออ ฮะ
อ๋อ
หอมแก้มเด็กนักเรียนก็มาขอถ่ายรูปเขาไม่ได้เกลียดลุงป้อมขนาดนั้นหรอกสร้างภาพกันเอง
ค่ะ เราเรามีอีกมุมนึงมีอีกมุมนึง
อ๋อเหรอ
อ่ะแล้วเราจะเราจะไปแย่งฐานกันเองไหมอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ายอมรับว่ายอมรับยอมรับเนี่ยว่าลุงเนี่ยก็อาจจะพูดไม่เก่งท่านไม่ค่อยได้หาเสียงได้ได้แบบไปจ้อแจ๊อะไรเงี้ยนะเพราะท่านเป็น
ครับ
ครับ
อ๋อ
ผู้ใหญ่ใช่ไหมเพราะท่านแต่ท่านเป็นคนคิดเร็ว
ฮะ เออ
นะเพราะท่านมีประสบการณ์
แต่เดินช้า
มีภาษาเดินช้าถูกต้องเพราะท่าน
อ่า
อ่า
ขาเจ็บ
ครับใช่ใช่ใช่ท่าน
อ่าอ่า
ท่านหนักแน่น
บอก จ้า
อ่า
หนักหนักแน่นเพราะอะไรหนักแน่นเพราะอะไรหนักแน่นในอุดมการณ์
เออ
อ๋อ
รักชาติรักแผ่นดิน
ท่านพูดบ่อย
อ๋อ
เออ
ผมจะจำได้แล้วเนี่ย
และที่สำคัญคือตัวเบา
ค่ะ
เออ
อ่าเบายังไง
เบาเองฮะ
เบาอะไร
อ่าเบาไงก็ไม่มีภาระไง
เออไม่มี
ไม่เป็นโนมินีใคร
อ๋อ
อ่า
ไม่ต้องทำงานเพื่อใครทำงานเพื่อประชาชนเพราะไม่ได้มีภาระกับใคร
เอาเอา
โอเคทีม
อ่า
ไม่
งานหมุน
โอเค
ได้เป็นหนี้บุญคุณใคร
มือแล้วหมุนมือแล้วหมุนมือแล้ว
หมุนมือหมุนมือหมุนมือขอบคุณนะครับพลัง
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ประชารัฐนะ
ค่ะ
คุณชัยวุฒิขอบคุณครับ
ครับคุณชัยวุฒินะครับขอบคุณมาก
ครับ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้